สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาชมสวนหน่อยดิ วันที่เราอัดนี่คือตอนกลางคืนฝนตกหนักมากนะ หนักมากๆจริงๆ หวังว่าปีนี้ปทุมธานีคงจะไม่ท่วม แต่ก็เตรียมพร้อมรับมือ และปรับตัว เสมอ จะร้องเพลงอะไรให้ฟังดีนะ พาชม เดี๋ยวเอาเริ่มแต่ ตรงนี้ก่อนดีกว่า ชมสวนไปเพลินๆกันนะเนี่ยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเตรียมเอาไว้นะ เทใส่ไปเลยก็ได้เนี่ย แล้วเนี่ยน้ำหมักเศษอาหาร แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเทเข้าไปรวมกันเนี่ยแล้วก็รดราด เขียวสดงดงามแข็งแรง พืชผักต่างๆนี่น้อยหนาเมล็ดน้อยหนาหวานหวานหวานไว้ไป อยากกินอะไรก็ซื้อยี่ห้อนั้นน่ะชอบกินพันธุ์ไหนก็เอามาหวานหวานไว้ ใครที่ชอบกินอะไรก็หามาปลูก อันนี้ทำน้ำหมักกำจัดแมลงได้ดีมากเลยพวกใบน้อยหนาใบขี้เหล็กเนี่ย อือหือแค่เห็นก็สดชื่นแล้ว ดูแล้วมีความสุขคนรักการปลูกนี่มันพอเห็นต้นไม้ต้นพืชอะไรที่มันเขียวๆมันจะมีความสุขมากเลย โอ้โหดูคุณหน่อยบ้านไร่พยอมดิแข็งแรงดีนะเดี๋ยวก่อน <laughs> เออ สวัสดีพี่กบกับพี่ฝนไหนอยู่ตรงไหนไม่ได้พี่กบกับพี่ฝน <laughs> ไหน เอ๊ะมะนาวมะนาวแป้นชฎาพร อยู่นี่พี่กบกับพี่ฝนอยู่นี่ เอาเพื่อนใหม่งงเฮ้ยพี่กบกับพี่ฝนใครอ่ะพี่ที่บริษัทของเราเองไงจ๊ะพี่ที่น่ารักของเราไง ให้มาให้เมล็ดพันธุ์มาเราก็เอามาเพาะมาปลูกแต่ทีนี้ต้นนี้เขาอยู่ในกระถางนานมากแล้วแล้วเราเอามาลงดิน เนี่ยอย่างเนี้ย ต้นเขาแข็งแรงนะ เขาอยู่ในกระถางนานมากๆแล้ว อันนี้เห็นอยู่ในกระถางแต่ว่า ด้านล่างไม่มีก้นนะจ๊ะ เราให้รากลงไปในดิน แต่ทีนี้สังเกตแล้วว่าต้นเนี้ย เขาอาจจะไม่มีความสมบูรณ์แหละ ไม่เป็นไรแต่เรามีอีกสองต้น มะนาวแป้นชฎาพร ยังมีอีกสองต้นนะจ๊ะพี่กบพี่ฝนที่น่ารักของชฎาพร ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ พี่ที่บริษัทเราเองพี่ที่น่ารักของเราเองอันนี้ก็เป็นต้นน้อยหน่าเหมือนกัน คือปลูกปลูกเอาใบเนี่ยรูดๆเนี่ย อ่ะเอาไปรวมกับ พวก เอ่อ ใบขี้เหล็กอะสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ท่วมๆเลยนะหมักเอาไว้ กรองเอาแต่น้ำพวกนี้เขาเป็นพิษอย่างที่บอกนะ ใบใบน้อยหน่าเนี่ย สมัยเด็กๆเป็นเหาเนี่ยแม่เขาเอาไปตำๆเอาเหล้าขาวมาแล้วก็หมักหัว เหาตายหมดหัวเลยใครที่มีประสบการณ์ก็มาเล่าเล่าให้ฟังนะ <laughs> ส่วนมากเป็นเด็กๆตอนเด็กๆเป็นเหากันทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม เนี่ย ปลูกเอาไว้อะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถช่วยกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เป็นปุ๋ยชั้นดี หามาปลูกกันให้ติดสวนเอาไว้ โอ้น้องกระต่าย น้องกระต่ายที่น่ารัก ชอบกินมากเลยนะ เดี๋ยวย่ำเข้าไปก่อนนี่ น้องกระต่ายที่น่ารัก ชอบกิน โอ้โหนี่ขนาดตัดจนกุดแล้วนะเขายังแตกแล้วก็ติดลูกออกมาให้อีก น้องกระต่ายเห็นแล้วน้ำลายหกไหมจ้าน้องกระต่าย นี่มะกอกฝรั่ง เห็นไหม เห็นไหมอันนี้เป็นกล้วย กล้วยไข่เนี่ย ตอนนี้ต้นกล้วยไข่ ไม่รู้จะรอดเปล่า กระต่ายจังอันนี้น้องที่บริษัทเราชอบกินมากเลย เอาไปตำอร่อยๆนะมะกอกฝรั่งเนี่ยตำอ่ะอร่อยมาก มะขามมะขาม มะขามที่เรากินกินเสร็จแล้วเราเอามาฝังฝังไว้ เอายอดเยิดมะขามเปรี้ยวเนี่ยอยู่กับ อยู่กับต้น หม่อนของพี่หนุ่ยเนี่ย หม่อนเชียงใหม่หม่อนพื้นบ้านหม่อนกำแพงแสนปลูกง่ายขยายง่าย แต่ถ้าหม่อนนอกของน้องหนวดมอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปดูสองตายายทำคลิปนะไปดูไปดูอยากให้ทุกคนไปดูสองตายายทำคลิปนะน้องเอ่อไปดูเอ่อ โกโก ไปดูอะดูแล้วได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความฮาเนี่ยได้ฟังเพลงเพราะๆด้วย เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดินมีวายทวินหวังเพียงหงทอง น้องหนวดเขาร้องเพลงเพราะนะจ๊ะ ไปเหอะไปฟังแล้วทุกคนที่ชอบ มันต้องมีคนชอบอยู่แล้ว ใช่ไหม ไปฟังก็แล้วกัน <laughs> มีความหงความฮาด้วยไปดูเหอะดูดูไปขำไปอย่างมีความสุข นี่เป็นมะกรูดที่เพาะจากเมล็ดนะ มะกรูดเพาะจากเมล็ดเนี่ยมันจะแข็งแรงเพราะเขามีรากแก้วไง เข้าใจไหม เนี่ยไปหาซื้อที่ตลาดมามะกรูดอ่ะ ปลูกไว้กินใบก็ได้ถ้าไม่มีพื้นที่ใช่เปล่าหลายคนก็ไม่มีพื้นที่ไง ปลูกเครื่องต้มยำไว้ในบ้านในกระถางเดียวกันยังได้เลย เครื่องต้มยำมีอะไรบ้างอ่ะเอากระถางยี่สิบสองนิ้วเลยอ่ะ เอากระถางยี่สิบสองนิ้วนะ เออปลูก ทั้งมะนาวมะกรูด เอ่อ ข่าตะไคร้ ยี่สิบสองไม่พอแล้วว่ะเอาแปดสิบเซนแล้ววงบ่อซีเมนต์เลยกัน <laughs> ที่เป็นเครื่องของ เอ่อต้มยำอ่ะอันน่ะปลูกเลย รวมกัน รวมกันได้ แต่อย่าให้ เอ่อมะกรูดกับมะนาวเป็นดอกพร้อมกันนะ เดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์ มะม่วงหาวมะนาวโหฮิ อันนี้มะละกอที่พี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรรณกากิจบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ ใบยอดอ่อนๆเนี่ยกินกับ กินได้อร่อยด้วยซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เห็นป่ะ ความรู้ใหม่ๆนี่ได้มาจากพวกพี่ๆน้องๆในกลุ่มปลูกผักทั้งนั้นแหละ พอได้กินแล้วก็ติดใจถึงมันจะมีรสขมนะแต่สำหรับคนที่กินขมเก่งๆอ่ะอย่างเนี้ย เขาจะชอบกินอย่างพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรรณกากิจบอกไม่งั้นก็คงไม่เอาเม็ดมะละกอมา โรยๆหวานๆเอาไว้กินยอดอ่อนหรอก <laughs> จริงๆใบมะละกอกินส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ซกเล็ก ได้หมดแหละ อร่อยด้วยกินกับยำต่างๆก็แซ่บแซ่บ นะแล้วก็อย่างงานวิจัยที่บอกน้ำต้มใบมะละกอสามารถช่วยลดเซลล์มะเร็งได้ก็ลองไปทำงานวิจัยการศึกษาให้ดีๆเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงยาแล้วก็ ยาที่ เกี่ยวกับมะเร็งอ่ะ ใช่ป่ะ ที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ไม่มีตังค์ไงเหมือนคนรวยๆแต่เชื่อเหอะ ถ้าระยะไหนมันก็จะรักษาค่อนข้างยากแล้วดูแลตัวเองให้ดีๆ มีอาการ เบื้องต้นก็ไปพบแพทย์ตรวจ คัดกรองมะเร็งซะ ถ้าใครจำได้มองนี้จะเป็นอะไรรู้เปล่า มองนี้จะเป็นมะ มะเขือเปราะม่วง เนี่ยโซนนี้จะเป็นมะเขือเปราะม่วงซากยังอยู่ยังอยู่เห็นป่ะนี่ต้นนี้ยังอยู่ นอกนั้นเราตัดแต่งไปแล้วแล้วก็ต้นมองเนี้ยเราเอา เอ่อแมงลัก เมล็ดพันธุ์แมงแมงลักมาโรยโรยหวานๆไว้นะ เนี่ยเห็นป่ะ พอเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะเดี๋ยวร่วงตรงไหนเดี๋ยวมันก็จะงอกมาเต็มไปหมดเลยชะพลูเนี่ย คนที่ชอบกินชะพลูเนี่ยเขาจะมีเอ่อฟอสฟอรัส คือช่วยบำรุงกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเอาข้อให้จมดิน ตัดแล้วก็ทิ่มเลยดูแลไม่ยากนะ เนี่ยเต็มสวนไปหมดแล้ว ป๊าป๊าเราก็ชอบมาเด็ดกินเนี่ยพอเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้เดี๋ยวเขาร่วงตรงไหนนะก็จะเกิดเต็มไปหมดเลย คือปลูกครั้งเดียว เราก็สามารถขยายได้ไม่รู้จบถ้าเขารอดนะ ปลูกให้รอด ไอ peanut butter ของน้องหนวดตัดปักชำเต็มสวนไปหมดแล้ว ยอดอ่อนๆเนี่ยกินอร่อยเขาจะมันๆนะ เนี่ยมีวิตามินเอค่อนข้างสูงมีสารต้านมะเร็งสูงมากนะ อยากให้ทุกคนหามาปลูกนะจ๊ะไปติดต่อที่ช่องเดียโชสุขอินนะจ๊ะ ยอดอ่อนเนี่ยเราชอบเด็ดเอาไปกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆ อร่อย ประโยชน์เยอะเลยพวกเราปลูกเองกินเองเนี่ยเราไม่มีสารพิษเจือปน กินสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้เลยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระอิสระเยอะแล้วก็สูงมันทำให้พวกเราอะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันแน่ สวัสดีค่ะคุณหน่อยคุณหน่อยคุณหน่อยแข็งแรงมากนะเนี่ยใบอ่อนๆของคุณหน่อยเนี่ยเอาไปกิน อันนี้เป็น เห็นป่ะ ไปไหนแล้วล่ะคุณหน่อยแข็งแรงเนี่ยคุณหน่อยบ้านไร่พยอมในหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่พยอมของเรา เห็นไหมอ่ะ อยู่กับพี่ พี่สุรชัยพี่สุรชัยที่เป็นเพื่อนอาเฮียเราอันนี้ต้นโกโก้ของพี่สุรชัยนะ แข็งแรงดี เราจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ตัดแต่งเขาจะสูงมากนะ เนี่ยโกโก้พี่สุรชัยให้มาที่อยู่กวนก๊อฟ น่ารักพี่สุรชัยเป็นผู้ชายที่ดี คิดคือเขามีความคิดบวกไงชีวิตเขาเลยมีความสุขอ่ะ พี่สุรชัยที่เป็นเพื่อนกับอาเฮีย เขามีความคิดเป็นบวก ชีวิตเขาเลยมีความสุขตีกอล์ฟเก่งนะจ๊ะ เนี่ยคุณหน่อยบ้านไร่พยอมบอกกินได้ด้วยยอดเราเอาไปกินแล้ว นี่ใบอ่อนๆของมันเหน็บมันเห็บ อุ้ยใช่มาเฮ้ยไม่ใช่นึกว่า อุ้มตายหาแล้วตาไม่ดีนึกว่าเป็นมันเห็บมันเหน็บที่ไหนได้พี่หอยทากนี่เองโอ้ย นี่ไอ้นี่หอยเวียนนะจ๊ะไอ้นี่คือตัวกินเก่งนะเนี่ย เนี่ย เอาไปทำอะไรดี ฮะนี่เขาเป็นอะไรบ้าง เขา หลายคนเอาไปทำน้ำหมักหอยทากเพราะได้เปลือกเป็นแคลเซียมใช่ไหมแล้วก็เนื้อเขาเป็นโปรตีนใช่ไหม พวกนี้มันก็เวลารดเอาไปทำน้ำหมักเนี่ยมันก็ช่วยบำรุงต้นไม้อีก อืม นี่มาดูหญิงเหล็กเออหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่พยอมของเราก่อนนะจ๊ะ อร่อยมากเดี๋ยวจะมาเก็บเดี๋ยวจะเก็บไปกินกับ เนี่ยกินกับพวกเอ่อ พวกเมี่ยงต่างๆก็ได้เนี่ย เนี่ยเอาไปทำใส่เมี่ยงนะพวกเมี่ยงอะเมี่ยงปลาทูแทนที่เราจะกินเอ่อ ใบชะพลู เราก็เอาใบเนี่ย เอาใบมันเหน็บมันเห็บแล้วแต่ใครจะเรียกเนี่ย เอาไปกินทำเมี่ยงใส่ทำเมี่ยง เออ ใช่ไหม อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นกอดกันไว้นะจ๊ะคุณหน่อยกับสิริรัตน์กอดกันไว้นะจ๊ะ ต้นขลู่นะ ต้นขลู่เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนหามาปลูกเพราะอะไรเปล่าเพราะเขามีสรรพคุณในการ ลดน้ำตาลในเลือดได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยแต่เวลาเขาติดดอกมาร่วงตรงไหนเขาก็เกิดเยอะอ่ะ เนี่ยเดินเด็ดกินเนี่ยถือถือส้มตำมาจานหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยถือส้มตำมาจานหนึ่งฝนตกหนักๆเงี้ยด้วยไม่มีละฝุ่นเฟินขี้เคอนกโอ้ย เดินเด็ดกินสบายใจเลยนะเนี่ย เนี่ยซกเล็กเนี่ย นึกถึงซกเล็กอุ้ยพูดถึงซกเล็กแล้วน้ำลายหก ซกเล็กเนื้อดิบๆอะไรเงี้ยฮะ มันเป็นอันตรายไม่ได้สนับสนุนให้กิน กินเสร็จแล้วก็กรุณาไป อ่า กินยาถ่ายพยาธิด้วย คุณหน่อยแข็งแรงมากเลยนะคุณหน่อยเนี่ย ไปถึงไหนแล้วไปถึงนู่นแล้วเนี่ยนะ นู่นขึ้นไปต้นชมพู่แล้ว เนี่ยใครอยากปลูกพืชผัก คืออยากได้ร่มเงาแล้วกินได้ด้วยให้หาไม้ผลนะพวกต้นมะม่วงมะม่วงอ่ะ ถ้าอยากปลูกต้นไม้ที่ต้องการร่มเงา แล้วกินได้ นู่น มะม่วง ไม้ผล แล้วที่สำคัญพวกไม้ผลเนี่ยมันสามารถเอามาทำน้ำหมักผลไม้ได้ เข้าใจใช่ไหมมีประโยชน์หลายทางใบที่ร่วงหล่นตัดแต่งกิ่งก็เป็นปุ๋ยชั้นดี เนี่ย ปลูกได้ คือสรรหามาเหอะ น่ากินจังเลยคุณหน่อย สรรหามา อันนี้ก็ ยอดยอดของ เอ่อ ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะผักหวานบ้านอ่ะหลายคนยังไม่รู้ว่าผักหวานบ้านสามารถอ้าว เธอทำไมทำแบบนี้ พี่หอย ดูสิเนี่ยเดินทางไกลนะ เดินทางไกลไปหางานทำตาดำๆคอยอยู่เมืองไทยวันเดือนปีผ่านพ้นเลยไปความดีใจก็ใกล้เข้ามา อดทน จนครบสัญญา ถึงวันได้ลา มาพักผ่อน โบกโบยบินมันนกขมิ้น เหลืองอ่อน กลับสู่ รังนอนเมื่อตอนสนธยา จบ ใครร้องได้ก็ร้องอันนี้เขาพันอยู่กับต้นเอ่อต้นคะน้าเม็กซิโกอีกต้นหนึ่งนะ ต้นคะน้าเม็กซิโกมีความสูงได้ถึงหกเมตรทีเดียว เนี่ยเอาไปทำเป็นรั้ว ทำเป็นรั้วผักสวนครัวรั้วกินได้ เด็ดยอดกินถ้าจะเด็ดยอดกินอย่าปล่อยให้สูง เข้าใจใช่ไหม อย่าปล่อยให้เขาสูงมากเพราะเราเด็ดยอดกิน พืชผักอะไรก็แล้วแต่ที่เด็ดยอดกินอย่าปล่อยให้เขาสูง เนี่ยหนานเฉาเหวยต้องปลูกตัดกิ่งปักชำติดง่ายเอาไปเด็ดไปเพื่อที่จะอะไรบ้างไปทำน้ำหมักไล่แมลงพืชผักขมๆพวกนี้สามารถบำรุงต้นไม้ต้นพืชให้เขียวสดแข็งแรงได้ นี่ เห็นไหมใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ เนี่ยใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารสารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น อ่ะอันนี้ของพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยหรือสิริรัตน์ก็ไม่รู้ <laughs> อ้อดิบต้นทูนต้นโชน คือพี่หนุ่ยเขาก็ให้มาไงแล้วเราก็ขยายได้ไม่รู้จบ แล้วช่วงนั้นสิริรัตน์เอาเด็กการเด่นก็ให้มาพอดี เห็นไหมเขาแตกหนอแตกอะไรออกมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ทิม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 ไปเอาไปปักเอาไปทิมไว้ตรงไหนก็ได้กินอร่อยมากเลยนี่อ้อดิบต้นทูนต้นโชนนะต้องแยกให้ออกระหว่างโหรานะจ๊ะ โหราเนี่ยที่มันเป็นพิษนะบอลโหราเนี่ยที่เขา ได้ข่าวว่ากินกินกินแล้วเสร็จหามส่งโรงพยาบาลเนี่ยเป็นพิษหมด สังเกตตรงตรงนี้เขาจะไม่มีสะดือนะถ้าเป็นบอลโหราน่ะมันเป็นพิษนะ คือเขามีกระดูกเส้นกลางเนี่ยตรงแนวเลย เนี่ย เขาจะไม่มาแยก มาแยกแบบนี้นะถ้าเป็นบอลโหราเนี่ยจำจำไว้ว่าถ้าเห็นสามแยกแบบนี้ เป็นบอลหวานกินได้ เออ ง่ายๆแต่ถ้าเป็นบอลโหรานี่เส้นตรงดึงเลย สังเกตดีๆเวลาจะกินนู่นกินนี่ต้องดูให้ดีๆ ยังไม่มีหม่องที่จะแยกนะเนี่ย ยังไม่มีหม่องจะแยก แยกออกไปเนี่ย ว่านหางจระเข้เนี่ย อันนี้ของสาวน้อยทำสวนนะ อันนี้ก็ร้องเพลงเพราะเพราะสาวน้อยทำสวนเนี่ย น่ารักนิสัยดี โอ้ภารกิจพวกเรามันเยอะแยะแต่แป๊บลมนะ ทำภารกิจให้ ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะ งานเยอะพวกเรา นี่เอามาปักเอามาทิ่มไว้เห็นป่ะแตกแล้ว เนี่ยตัดมาตัดทิ่มไว้เนี่ยฮะแตกแล้ว อ้าวใครมากิน ใบไปแล้วเนี่ย เอามาโรยไว้นะ เอา ไอ้ แมงลักมาโรยไว้ เด็ดยอดแล้วปักชำได้แมงลัก อันนี้ของน้องมีนาชาแนลนะ จำได้แล้วว่านงาช้าง อันนี้ก็แตกยอดเลยนี่ อันนี้ไม่เกิดไม่เกิดเอาออก ถ้าปักไม่ติดก็เอาออก อันเนี้ยว่านงาช้างนะกินได้ด้วยของน้องมีนาชาแนลให้มาแค่ตัดไอ้เนี่ยก็ทิ่มลงดินก็ติดแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าดึงออกมาเนี่ยพวกเนี้ย ขยายพันธุ์ง่ายดีนะตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มนะ รากก็งอกแล้วอ่ะ ว่านงาช้างมีประโยชน์ไปหาข้อมูลดูดิ ว่านงาช้าง เอาไงดีเดี๋ยวกันให้ดูฝั่งนี้อันนี้กล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนางนี่กล้วยเล็บมือนางพาชมสวนไปก่อนนะเราไม่อยากนั่งปลูกเพราะว่ามีอาการเจ็บข้อเข่าอ่ะ อย่างที่ทุกคนรู้อ่ะเรามีอาการเจ็บข้อเข่า เพราะนั่งปลูกผักบ่อย ซึ่งมันเป็นอันตรายมากสำหรับคนมีมีปัญหาเรื่องข้อเข่า หมอไม่ให้นั่งไม่ให้ขึ้นบันไดบ่อยๆ อีกหน่อย ลงมานอนกองกันอยู่ข้างข้างล่างป๊าป๊าสวัสดีก่อน เฮ้ เฮ้
Mm.
เดี๋ยวกัน
Morning.
เออเดี๋ยวป๊าป๊าจะทำปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวก่อนนะ ของคุณตายายมาป๊าป๊ามาพอดีเลยป๊าป๊าตัดหน่อย ตัดกิ่งม่วง เออนั่นแหละ
You wanna.
ตัดให้มันกุดๆหน่อย นั่นแหละแล้วโยนโยนเลยโยนเลยโยนนี่ นั่นแหละให้เป็นปุ๋ย พอดีเลยป๊าป๊ามาใช้ซะเลย เพราะว่ามันจะบังมันบังแดด เออนั่นแหละป๊าตัด จริงๆน่าจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะให้ป๊าตัดเนี่ย โยนไปเลย ตัดแล้วก็โยน เพราะว่ามันบังแดดของไอ้แมงลัก ช่วยกันสองตายายค่ะท่าน ให้ชมแค่นี้ก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราจะอ่านอีกคลิปหนึ่ง ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน